I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ Paul Joyce อัปเดตตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูล คาวินแรมซี่น่าจะเป็นดีลสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูล การเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์จะเป็นเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม หรือฤดูกาลหน้า ส่วนตอนนี้ลิเวอร์พูลแฮปปี้กับทีมที่มีอยู่ในการลุยซีซั่นใหม่นี้ และไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนใจถึงแม้ว่าจะมีคนย้ายออกไปก่อนตลาดปิดก็ตาม ลิเวอร์พูลกำลังรอข้อเสนอครั้งที่สามจากไบเยิร์นมิวนิกในรายการซื้อของซาดิโอมาเน่ ตอนนี้โมนาโกและลียงกำลังติดต่อเจรจากับทางเอเย่นต์ของทาคุมิ มินามิโนะอเล็ก ออกเล็กชมเรียนจะได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากทีมไปได้ถ้ามีข้อเสนอเข้ามา เจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบจูดเบลลิงแฮมแต่เขายังต้องการอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อไปในซีซั่นหน้า ลิเวอร์พูลมั่นใจกับขุมกำลังในแดนกลางที่มีอยู่และพร้อมจะรอคว้าตัวคนที่คิดว่าใช่จริงๆเข้ามาเท่านั้นนะครับ นี่คืออัปเดตตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลล่าสุดจาก Paul Joyce นะครับ การีเนวิลกูรูคนดังยอมรับเขากำลังวิตกกังวลว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขาจะต้องตามหลังคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลที่เริ่มทำการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ไปแล้วหลายคน เอริก เทน ฮากเข้ามารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนก่อนจนถึงณตอนนี้ปีศาจแดงยังไม่สามารถเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพได้แม้ตกเป็นข่าวกับนักเตะหลายต่อหลายคนขณะที่เรือใบสีฟ้าและหงส์แดงลิเวอร์พูลจะหนักจะเต็มคว้าสองกองหน้าอย่างเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์และดาวินนูเยสมาล่าแชมป์ในฤดูกาลหน้าทำให้แกรี่เนวิลกังวลอย่างยิ่งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขาจะตามหลังลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบไกลสุดโต่งผมรู้ดีว่านี่เพิ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของตลาดแต่มันก็น่าห่วงอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหากับการทำธุรกิจให้เสร็จสิ้นดูเหมือนว่าทีมอื่นๆเตรียมพร้อมแล้วสำหรับฤดูกาลใหม่ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ขยับตัวด้วยซ้ำเอริก เทน ฮากจำเป็นจะต้องรวบรวมทีมของเขาเข้าด้วยกันให้เร็วที่สุดเพื่อหล่อหลอมทีมออกมา การเอานักเตะเข้ามาช้าจะยิ่งทำให้เขาเจองานหนักยิ่งขึ้นลุ้นว่ามันจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้ สตาร์ทดีมีชัยเปิดโปรแกรมห้านัดแรกของแมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลแมนยู ห้านัดแรกเรือหงส์ผี เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีกห้านัดแรกของบรรดาทีมบิ๊กซิกโดยมีการเจอกันเองทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดวลลิเวอร์พูลรับเชลซีปะทะสเปอร์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประกาศโปรแกรมการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยแมนเชสเตอร์แชมป์เก่านะครับจะประเดิมนัดเปิดซีซั่นด้วยการออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดส่วนลิเวอร์พูลรองแชมป์จะเริ่มต้นซีซั่นด้วยการออกไปเยือนฟูลแลมทีมน้องใหม่ เรามาดูสำหรับโปรแกรม ห้า นัดแรกของ หก สโมสรยักษ์ใหญ่มีดังนี้ เริ่มต้นที่อาร์เซนอลวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับออกไปเยือนคริสตัลพาเลซวันที่ สิบสาม สิงหาคมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเลสเตอร์ซิตี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมออกไปเยือนบอร์นมัธวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเปิดบ้านต้อนรับฟูลแลมวันที่ สามสิบ สิงหาคมเปิดบ้านต้อนรับแอสตันวิลล่า ต่อไปเป็นของเชลซีวันที่ หก สิงหาคมจะออกไปเยือนเอเวอร์ตันวันที่ สิบสาม สิงหาคมเปิดบ้านพบกับสเปอร์วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมออกไปเยือนลีดยูไนเต็ดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเปิดบ้านต้อนรับเลสเตอร์ซิตี้ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมจะออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ต่อไปเป็นลิเวอร์พูลของเราวันที่ หก สิงหาคมโดยจะออกไปเยือนฟูลแลมวันที่ สิบสาม สิงหาคมเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับคริสตัลพาเลซวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นศึกแดงเดือดโดยจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเปิดบ้านที่แอนฟิลด์พบกับบอร์นมัธวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เปิดบ้านแอนฟิลด์พบกับนิวคาสเซิล ต่อไปเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ เจ็ด สิงหาคม โดยจะออกไปเยือนเวสต์แฮมวันที่ สิบสาม สิงหาคมเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมพบกับบอร์นมัธ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมจะออกไปเยือนนิวคาสเซิลวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมพบกับคริสตัลพาเลซวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ต่อไปเป็นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันที่ เจ็ด สิงหาคม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับไบรตันวันที่ สิบสาม สิงหาคมจะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับลิเวอร์พูลเป็นศึกแดงเดือดนัดแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมจะออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันวันที่ สามสิบ สิงหาคมจะออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ สุดท้ายนะครับของท็อตแนมฮอตสเปอร์ วันที่ หก สิงหาคมสเปอร์เปิดบ้านลอนดอนสเตเดียมพบกับเซาท์แฮมป์ตันวันที่ สิบสาม สิงหาคมออกไปเยือนเชลซี วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเปิดบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมพบกับวูลแฮมป์ตันวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมจะออกไปเยือนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์วันที่ สามสิบ สิงหาคม จะออกไปเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด นี่คือโปรแกรม ห้า นัดแรกของ Big Six สโมสรยักษ์ใหญ่ในเกาะอังกฤษนะครับ ลาแล้วแก้วตาสื่อเปิดเผยเจอร์เก้นคล็อปพร้อมปล่อยแข้งหงแดงถึง ห้า รายในช่วงซัมเมอร์นี้ สื่อตามประเทศรายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันมีแผนปล่อยผู้เล่นออกจากทีมไปถึง ห้า รายในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลนะครับยินดีที่จะรับฟังข้อเสนอของทุกทีมสำหรับการปล่อยตัวแข้ง ห้า รายในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่พวกเขาจัดการคว้าตัวคาวิน แรมซี่แบ็คขวาดาวรุ่งมาจากอัลบาร์ดีนในราคา สี่ ล้านปอนด์ ก็จะเสร็จสิ้นในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการปล่อยผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมออกไปเพื่อเก็บเงินเข้ากองคลังของสโมสรบ้าง โดยตามรายงานของเดอะมิเรอร์นะครับระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังที่จะปล่อยผู้เล่นออกจากทีมไปถึง ห้า คนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยยืมตัวหรือขายขาดซึ่งรายชื่อเหล่านั้นก็มีชื่อของซาดิโอมาเน่ อเล็กออกเล็กเชมเลน นัทวิลลิป ทาคุมิ มินามิโนะและเนโกวิลเลียม บาเยิร์นมิวนิกนะครับคาดการณ์ว่าจะยื่นข้อเสนอขอซื้อซาดิโอมาเน่ครั้งใหม่ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยแข้งวัย สามสิบ ปี รายนี้เคยถูกเสือใต้ยื่นมาแล้วถึง สอง ครั้ง แต่ถูกปฏิเสธโดยลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามเป็นที่เข้าใจกันว่าในเคสของมาเน่นั่นคือความกังวลที่น้อยที่สุด และมั่นใจว่าบาเยิร์นมิวนิกจะบรรลุข้อตกลงได้ในไม่ช้านี้ ขณะที่รายของอเล็กออกเลเชมเลนไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปเสียแล้ว เพราะช่วงหลังได้รับโอกาสน้อยมาก น้อยกว่าเคอร์ติสโจนและฮาวิเอเลียตเสียอีก โดยเจ้าตัวมีข่าวเชื่อมโยงกับเวสต์แฮมและอาร์เซนอลวิลล่าที่สนใจอยากได้ตัวไปร่วมทีม มีความสนใจอย่างมากในกรณีของมินามิโนะและปัจจุบันเอเย่นต์ของเขากำลังเจรจากับทั้งโมนาโกและลียงเกี่ยวกับการย้ายทีมรวมถึงสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างลีดยูไนเต็ดและวูฟแฮมตันก็แสดงความสนใจในตัวของแข้งทีมชาติญี่ปุ่น โดยเจ้าตัวมีมูลค่าอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ บอร์นมัธนะครับยังได้สอบถามเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับแนทฟิลิปกองหลังตัวสำรองของทัพหงส์แดงอีกครั้ง หลังจากที่ประสบความสำเร็จกับทัพเดอะชอรี่ในรูปแบบการยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยฟิลิปมีส่วนสำคัญให้บอร์นมัธช่วยขึ้นชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ และสกอตต์ปาร์เกอร์กุนซือของบอร์นมัธต้องการใช้งานแนทฟิลิปอีกในฤดูกาลหน้า สุดท้ายเนโกวิลเลียมยังคงเป็นที่สนใจของฟูลแลมซึ่งเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังย้ายไปเล่นแบบยืมตัว โดยเล่นในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับและมีส่วนสำคัญพาทัพเจ้าสัวน้อยคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จพร้อมกับขึ้นมาเล่นในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งแต่ตอนนี้ฟูลแลมยังไม่ได้ตั้งโต๊ะเจรจาขอซื้อแข้งเลือดเวลรายนี้กับทางลิเวอร์พูลแต่อย่างใด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ